สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างพ้อกันช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าตั้งแต่บ่ายมื้อนี้ฮอดบ่ายมื้ออื่นบริเวณภาคอีสานตอนล่างมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางหม่องเนาะค่ะส่วนมากก็สิอยู่แถวจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีและก็อำนาจเจริญค่ะ ลมที่พัดปกคลุมในมื้อนี้ก็เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้ก็สิอยู่ที่ประมาณ 32-34 องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นก็สิอยู่ที่ประมาณ 23-25 องศาเซลเซียสค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ 7 มื้อข้างหน้าเนาะค่ะในช่วงแรกช่วงวันที่7ถึง10 กันยายนนี่บริเวณภาคอีสานตอนล่างก็มีฝนฟ้าคะนอง70%ถึง 80%ของพื้นที่ค่ะกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางหม่องเนาะค่ะ ลมที่พัดปกคลุมในช่วงนั้นก็สิอยู่เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะความเร็ว10ถึง25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นก็สิอยู่ที่ประมาณ 31-34 องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นก็สิอยู่ที่ประมาณ 22-25 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะในช่วงที่2นะคะในช่วงวันที่ 11 ถึง 13 กันยายนนี่บริเวณภาคอีสานตอนล่างก็มีฝนฟ้าคะนอง40%ถึง 60% ของพื้นที่ค่ะกับมีฝนตกหนักบางหม่องเนาะค่ะลมที่พัดปกคลุมในช่วงเวลานั้นก็สิเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะความเร็ว10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นก็สิอยู่ที่ประมาณ 31-34 องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นก็สิอยู่ที่ประมาณ 22-25 องศาเซลเซียสค่ะ ก่อนสิจากกันไปในมื้อนี้เนาะค่ะก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะในพื้นที่เสี่ยงภัยกันเนาะค่ะให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนตกสะสมไว้นำนะคะเพราะว่ามันก็สิเฮ็ดให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าได้เนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้พ้อกันใหม่มื้อหน้าสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน